จบ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ สาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย นี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ฝนตกเนาะตอนเช้าหน้าฝนเนาะ อ่าก็เลยมี อ่าไม่ได้ออกอ่าเที่ยวบิณฑบาตมีครูบาทุย กับคณะไปนิดหน่อยเพื่อเป็นวัด บิณฑบาตเป็นวัด เมื่อกี้ หลวงตาได้พูดถึง วาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์นะ คำว่าวาจาสิทธิ์ ไม่ได้หมายความว่า พูดอะไรก็เปลี่ยนแปลง ฮะ นั่นคือความเข้าใจผิด วาจาสิทธิ์หมายถึงผู้มีศีลผู้ที่เป็นสัจจะพูดแต่ความจริง นั่นเรียกว่าวาจาสิทธิ์ เนาะ ไม่ใช่พูดให้คนตายคนดีคนชั่วไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ในทางพุทธศาสนา เราพูดถึงเรื่องกรรม กรรมะกรรมคือการกระทำ นะ ทำดีๆทำชั่วชั่ว ไม่ใช่ไปพูดให้เขาดีเขาชั่วได้ไม่ใช่ แม้แต่พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าของพวกเราก็ทำไม่ได้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้มีอยู่สี่ประการ หนึ่งเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ไม่ได้ สอง ธรรมะให้กันไม่ได้ สาม อ่า ไม่มีเหตุมีปัจจัยนะสอนกันไม่ได้ นะ สี่ธรรมะนะไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ พระองค์เป็นผู้ชี้ทาง นี่เห็นไหม ส่วนจะเดินนะเราเดินเองนะเราทำเองนะ กัมโมนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเห็นไหม อ่า ส่วนพระองค์ไหนบอกวาจาสิทธิ์วาจานั่นวาจานี่ไม่โอ้ยอันนั้นเป็นวิบากของตัวเองแท้ๆอ่ะ เป็นกรรมของตัวเองแท้ๆใครจะมา พูดให้เราร่ำเรารวยมีแต่การโกหกนั่นแหละ ฮะ คล้ายๆว่าชาวพุทธเราเนี่ยกลายเป็นเทวนิยม ไปกราบพระพุทธรูปก็ไปอ้อนวอนร้องขอ อันนั้นผิดวิสัยของคำว่า พุทธศาสนาโดยแท้ เราไปกราบพระพุทธรูปกราบอะไรก็ตามเราก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ นั่น เรียกว่า ชาวพุทธพุทธบริษัท มันจะไปขอลูกขอเงินกับพระพุทธรูปขอให้ถูกหวย มันจะเป็นไปได้ยังไง พระพุทธรูป ต่างๆหลวงตาไม่เคยเห็นเทวดามาสร้างก็เห็นแต่มนุษย์เนี่ยแหละออกเงินกันสร้าง หลวงตาก็พูดอย่างนี้เป็นสัจจะ เทวดาเขาไม่มาสร้างหรอก มีแต่มนุษย์เนี่ยสร้าง นะ แต่ไม่เคยสร้างจิตใจตัวเอง ให้มีศีลมีธรรม สร้างจิตใจตัวเองให้อยู่ในคุณงามความดี สร้างใจตัวเองให้อยู่ในพรหมวิหารสี่ สร้างใจตัวเอง ให้มีความกตัญญูกตเวทิตา เห็นไหมสร้างจิตใจตัวเองให้เป็นอริยชนได้ นี่ โดยนำมาพระธรรมคำสอนเนี่ยมาฝึกมาหัดนะ เดินไปตามแนวศีลสมาธิปัญญา นะ เมื่อจิตใจกับศีลเป็นอันเดียวกันเราเรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานั่นแหละ ค่อยจะเป็นวาจาสิทธิ์คือ พูด แต่ความจริงเป็นสัจจะเป็นอันเดียวนี่ นอกนั้นเราไม่ใช่เป็นไสยศาสตร์แล้วไม่ใช่พุทธศาสตร์ เนาะ เพราะนั้น ธรรมะต่างๆนะ ศีลธรรมต่างๆ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยก็สอนตรง ดีแล้วสมบูรณ์แล้ว อย่าลืมนะประเพณีวัฒนธรรมนะ กฎกติกาต่างของบ้านเมือง นะ นะ เราเป็นคนของ แผ่นดินเป็นคนของราชอาณาจักรเราก็ อยู่ ตอบแทน นี่เรียกว่าตอบแทนแผ่นดิน ตอบแทน พ่อแม่ตอบแทนบรรพบุรุษ ด้วยความประพฤติความดีความงามเนาะนี่ เป็นการกตัญญู เหมือนปฏิบัติบูชานี่แหละ นะ มันมีบูชามีอมิตรบูชามีปฏิบัติบูชาแต่ปฏิบัติบูชาเนี่ยเป็นบูชายิ่ง ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ อ่ะ อ่ะ ฉะนั้น อ่ะ กรรมคือการกระทำทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ การทำความดี คือการละชั่วนั่นแหละ ไม่ทำชั่วนั่นแหละ แค่เราไม่ทำความชั่วเนี่ยฮะ ความดีมันก็จะเกิดขึ้นทันทีมันเป็นฝ่ายตรงข้าม ละอกุศล ให้เจริญกุศลก่อน นี่เห็นไหม ทานศีลภาวนา ไม่ใช่ไปนั่งวิงวอนร้องขอ มีแต่ความอยาก เอาตัณหานำหน้า เอาความอยากนำหน้า เอาความโลภโมโทสัน แล้ว อะไรเราจะเกิดขึ้น ก็ความเดือดเนื้อร้อนใจของคนนั้น แล้วก็ลามไปสู่คนใกล้ชิดลามไปสู่ สังคม นะ คุณธรรมค้ำจุนโลกโลกนี้คือคนนะ ถ้าชนใด ไม่มีคุณธรรม สังคมนั้น ย่อมเสื่อม ย่อมมีแต่ความเดือดร้อน นะ
เขาถามสภาวะมาครับ
อืม
คุณปุ๊กลุกถามว่ากราบหลวงตาทำอานาปานสติหนึ่งปีกว่านิสัยเปลี่ยนไป ไม่อยากอยู่กับใคร ไม่อยากคุยกับใครอยากอยู่คนเดียวแบบสงบสงบอยู่ในสภาวะอะไรคะ
เอาอยู่ในสภาวะนิพพิทา อ่ามันจะทุกข์นะ อยากอยู่คนเดียวนะเออนี่เขาเรียก อ่าอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะ พอภาวนาเรื่องอานาปานสติตอนใหม่ๆเนี่ย เราอยากใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่า อ่ะ มันจะเกิดความ เบื่อเนาะ อยากอยู่คนเดียวไม่อยากคุยกับใครเป็นสภาวะ นะ คือไม่อยากเสียเวลา อีกอย่างหนึ่งอ่ามันเห็นสภาวะที่มาพูดคุยกับคนแล้วคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่ะ อ่ามันกำลังเข้าไปสู่อ่าความเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายในการเกิดเนาะนี่ นะ กำลังจะเห็นความเป็นจริงนะ ขอสาธุการด้วยเนาะ สำหรับ พรุ่งนี้เมื่อคืนนี้เนาะวันที่ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปดกรกฎาคมตรงกับวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบาทพระเจ้าอยู่หัวเนาะ พวกเราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ปีนี้เราได้ทำมหากุศลนั้นสองสองต่อเลยเนาะ อ่าต่อแรกคือ เราได้รับ อ่า พวกเราได้รับอ่า เสมาเนาะเสาเสมา อ่า รับพระราชทานเสาอะไรเสมาอะไรนี่แหละ แล้วก็ที่สองก็คือ เทียนพรรษาพระราชทานเนาะอ่า อ่า สองก็คือ อ่าเรา อ่าได้ อ่าบวช มีนาคมาเข้าบวชเพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศลนะ จำนวนยี่สิบสามนาคเนาะ ก็ถือว่า บวชไม่ได้บวชเพื่อนำบวชเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมแผ่เมตตา นะเพื่อให้โลกนะ ได้น่าอยู่นะเอาธรรมะเอาจิตใจที่มีแต่ศีลแต่ธรรมนี่แหละแผ่กระจรกระจายออกไปทั่ว อากาศทั่วโลกธาตุเนาะ เพราะฉะนั้นบวชพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่ บวชเพื่อตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อบรรลุถึงจุดสูงสุดของคำว่าศาสนา แต่จะได้นั้นหรือไม่ได้อะไรนะมันขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละคนเนาะ เพราะฉะนั้นแต่เจตนาที่เป็นกุศลนะ ขอถวาย แด่ แผ่นดินนี้เนาะแด่พระพุทธศาสนาเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับนาคทั้งยี่สิบสามคนและก็มีแม่ชีจะบวช ด้วยเนาะวันที่ยี่สิบแปด ได้ยินว่าจะบวชพร้อมกันเลยเนาะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยสาธุและผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพ บวชนาค อ่ะ ก็ถึงไม่อยากเป็นก็สาธุการด้วยนะ อ่าสาธุอย่างเงี้ยเนาะ อ่าตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะจะมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ